สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ 28 ก่อนนะคะ ว่าแนวทางที่ให้ไปนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ แอดให้เด่น0นะคะ วิ่งรูดที่0นะคะ พี่น้องจ๋าเด่น0รอง5นะคะ ดีนะที่เลือก0ถ้าเลือก5นี่ไม่เข้าเลยนะคะ ไปดูนะคะว่าเข้ารอบไหนเนาะสูตรของแอดรู้สึกว่าเข้ารอบปกติกับ VIP นะคะ วันนี้มา VIP นะคะ03นะคะ ตรงๆเนาะนี่นะคะ ได้03รอบเดียวนะคะ นอกนั้นไม่เข้าเนาะชุดกันก็ไม่มาเนาะกันให้ผิดตัวนะคะ พี่น้องจ๋าในตารางก็มาอยู่เนาะ98นะคะ89นะคะ พี่น้องจ๋า89 71ก็มาในตารางนะคะ71เนาะ7117นะคะ ก็ในตารางนะคะ0ก็มานะคะ แต่3ไม่มาเนาะ3ตัวยังไม่แตกนะคะ มา7กับ0นะคะ3ไม่มีเนาะของเมื่อวานนะคะ ของเมื่อวานก็เข้ารอบปกตินะคะ ของเมื่อวานวันที่ 27 เข้ารอบปกติ 61 กับ 76 นะคะ ให้วิ่งรูดที่ 6 นะคะสำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ นี่นะคะของเมื่อวานเข้านะคะ 61 นะคะ 61 กับ 76 นะคะ ของวันที่ 27 เนาะวันนี้ก็รู้สึกว่ามารอบปกติอีกเนาะก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ของวันพรุ่งนี้นะคะ จะเข้ารอบไหนเนาะเน้นรอบเข้ารอบปกตินะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ได้ไปนะคะ พี่น้องจ๋าไปลุ้นกันต่อนะคะ วันที่ 29 นะคะ เดือน 12 นะคะ 2564 นะคะ กับแอดเพียรพารวยนะคะ อันนี้เลขในตารางนะคะแนวทางฮานอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ มาดูเลขในตารางนะคะ มี 9 มี 4 มี 1 มี 5 มี 2 มี 0 นะคะ สามารถจับ 3 ตัวได้นะคะ จับวินได้นะคะ ในตารางก็เข้าดีอยู่นะคะสำหรับเลขในตารางชุดจับวินนะคะ แอดไม่ได้แยกคลิปนะคะ แอดทำไว้ใน ลงให้ในตารางเลยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่น 9 นะคะ เด่น 9 กับ 1 นะคะ พี่น้องจ๋า 1 จะมาอีกไหมนะคะ วิ่งรูดที่ 9 นะคะ ตามรอบสถิติที่เคยมานะคะ ก็จะมารอบปกตินะคะ มารอบปกตินะคะ พี่น้องจ๋ารู้สึกว่าจะ 2 วันติดต่อกันนะคะ มารอบปกติเนาะ แอดก็จะรูดเลยนะคะ 90 นะคะ 91 92 93 94 95 96 97 98 99 นะคะ ชุดกัน แอดให้กัน 10 25 21 นะคะสำหรับชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเน้นให้นะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ หยิบจับไปแล้วไปกลับบนล่างนะคะ ท่านใหม่ที่เข้ามานะคะแอดก็เน้นไปที่รอบพิเศษนะคะ พิเศษและปกตินะคะ พี่น้องจ๋า ช่วยเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางต่อไปนะคะ เด่น 9 นะคะ เด่น 9 ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะสำหรับสายเจาะมาดูกันนะคะ สายเจาะนะคะพี่น้องจ๋า สายเจาะนะคะ 98 นะคะ 98 97 96 91 นะคะ คู่เด่นนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ 95 59 เนาะสำหรับชุดกันนะคะแอดชอบไปที่ 10 นะคะ 10 กับ 25 นะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้คัดมาเน้นๆเนาะสำหรับ ชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าแอดคัดแต่ตัวที่แอดชอบมาให้เนาะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋ารอลุ้นรอออกนะคะ ไปด้วยกันนะคะ มาดู สำหรับตัวที่ชื่นชอบนะคะของแอดนะคะ ก็จะมี 91 95 96 97 98 นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ชุดกันก็ 10 12 นะคะ เน้นนะคะ เน้นรอบพิเศษและปกตินะคะ แต่จุดที่เคยมาก็รู้สึกว่าจะเป็นปกตินะคะ ก็ลุ้นมาได้ตั้งแต่รอบพิเศษเนาะถ้ารอบพิเศษมานะคะ ปกติก็หยุดนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่าแอดไม่ทราบว่า รอบต่อไปจะมาอีกหรือไม่เนาะ ก็ทำไปตามสูตรนะคะ พี่น้องจ๋ารับชมเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะณที่นี้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ